สวัสดีค่ะ วันนี้ขนม Plant Based ของเรานะคะ ก็จะเป็นควินัวเฟลกค่ะทุกคน เราเพิ่งเคยทานควินัวเฟลกครั้งแรกนะคะ เราไม่ใช้ไข่นะคะ สูตรนี้สิ่งที่จะแทนไข่ได้ก็คือ แฟลกซ์เอ้ก แฟลกซ์เอ้ก ก็คือ แฟลกซ์ซีดบด 1 ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาที อันนี้เพื่อให้มันเกาะตัวกันดีขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นส่วนผสมที่ใช้แทนไข่ 1 ฟองนะคะ จากนั้นก็ไปเตรียมกล้วยหอม 1 ลูกนะคะ บดให้ละเอียด เราจะใส่ของเหลวก่อนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแฟลกซ์เอ้กค่ะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ อันนี้เป็นนมพืชนะคะ 1/3 ถ้วยตวง เนยถั่วประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วก็คนนิดนึงนะคะ ให้เนยถั่วมันแตกจากกันจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ น้ำผึ้งประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้คือควินัวเฟลกนะคะ ทุกคนก็จะคล้ายๆข้าวโอ๊ตนะคะ แต่ว่ามันสามารถกินได้เลยไม่ต้องนำไปต้มหรือไปหุงนะคะ เพื่อประหยัดเวลาแต่ได้ประโยชน์เต็มๆนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวลองทำเสร็จมาชิมกันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ผงฟูครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีเกลือเล็กน้อย ถั่วลิสงบดหยาบนะคะ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทุกคนใส่ถั่วชนิดอื่นก็ได้เช่นกันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เรารู้สึกว่ามันแฉะไปนิดนึง เราก็เลยเติมข้าวโอ๊ตลงไปประมาณสัก1/3ถ้วยตวงเป็นแบบเกล็ดนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมเราก็ได้ที่ จากนั้นเราก็เอาไปวางใส่พิมพ์คุกกี้เลยนะคะ วันนี้ทำชิ้นใหญ่นิดนึงจะได้เสร็จไวๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำหนามากค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะอบอุณหภูมิประมาณสัก 160 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างใช้เวลาประมาณ 25-30 นาทีค่ะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ หน้าตาแบบนี้ชิมแล้ว โดยรวมถือว่าอร่อยนะ แต่เราไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่นะคะทุกคน กลิ่นมันบอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็มันจะมีติดขมนิดนึงนะคะ แต่ก็ถือว่ารสชาติใช้ได้อยู่นะ ไปลองทำทานกันค่ะ